ตอนแม่ทำอ่ะเขาทำแบบนี้เหรอ
อืม ก็ทำแบบนี้แหละ ทำแบบนี้ทุกอาทิตย์อ่ะ
อย่างเงี้ยแม่ก็เหนื่อยแน่เลยทำอย่างนี้ทุกอาทิตย์
พี่ว่าไม่ค่อยนะ เพราะเขาเต็มใจ
พี่น้อย ทำไมเห็นมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยอ่ะ
จะวัยไหนก็ทำได้ไหม มันถึงจุดที่ต้องช่วยกันแล้วนะ เด็กน้อยเอ้ย
ถ้าแม่ยังอยู่อ่ะ แม่คงทำเหมือนที่พวกเราทำเนาะ
พี่ดีใจนะ ที่นิดยอมมากับพี่อ่ะ แม่ทำให้พี่อยากทำสิ่งนี้ ไม่ใช่เพื่อหวังอะไร แต่เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆ รวมถึงตัวนิดเองด้วย
และถ้านิดจะมาอีกอ่ะก็คือต้องใส่แบบไอติมแล้วอย่างนี้เหรอ
แหม เดี๋ยวซักให้ก็ได้ไหม มากอดทีอ้วน
เฮ้ยว่าหนูอ้วนเหรอไม่ได้นะว้ายหนูไม่ได้อ้วน
อื มแกล้งพี่ใช่ไหมแกล้งพี่เหรอ
หนูไม่ได้แกล้ง